สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ตามที่มีข่าวทางสื่อว่า ธกสจะเริ่มจ่ายชาวนาไร่ละพันนั้นเริ่มจ่ายได้ไวสุดประมาณวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนั้น ประเด็นนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่าให้ฟังว่า ธกสจะเริ่มจ่ายวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนได้จริงๆหรือไม่ ฟังครับ ก่อนที่ธกสจะจ่ายเงินชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทได้นั้นนะครับ เขาจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการธกสก่อนนะครับหรือว่าประชุมบอร์ดธกสก่อน ซึ่งในการประชุมบอร์ดธกสก็จะมีหลายเรื่องที่พิจารณากัน ประเด็นหลักๆเกี่ยวกับโครงการนี้ก็คือหนึ่งรับทราบมติคณะรัฐมนตรี ที่รัฐบาลจะดำเนินโครงการนี้ช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองจะมีการอนุมัติแผน แผนโอนนะครับ ว่าการโอนนั้นจะเริ่มโอนภาคไหนก่อนภาคไหนหลังจังหวัดไหนก่อนจังหวัดไหนหลังวันที่เท่าไหร่จังหวัดไหนได้ทำนองนี้นะครับ ก็จะมีการ อนุมัติแผนออกมา หลังจากประชุมบอร์ดธกสแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศประชาสัมพันธ์ข่าวออกมาจากธนาคารธกสว่าจะเริ่มโอนได้วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น ถ้า จะสามารถจ่ายได้วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกนี้นะครับ บอร์ดธกสต้องประชุมวันนี้นะครับ ต้องประชุมวันนี้เท่านั้นก็คือวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหก พอประชุมเสร็จปั๊บ ก็จะได้อนุมัติแผนจ่ายในนั้น เสร็จแล้วก็ยังมีเวลาเหลืออีกสองวันก็คือสิบแปดกับสิบเก้า ซึ่งสิบแปดกับสิบเก้านี่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ธกสก็ต้องทำงานทั้งเสาร์อาทิตย์ก็คือฝ่ายที่จะทำหน้าที่โอนนั้นก็ต้องไปทำระบบโอนเพื่อจะโอนวันที่ยี่สิบให้ทันนะครับแล้วก็ในวันที่สิบแปดกับสิบเก้านี้ก็ต้องมีการประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ออกทางสื่อต่างๆว่าธนาคารธกสประกาศวันจ่ายแล้วทำนองนี้นะครับ ถ้าประชุมบอร์ดธกสวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับจึงจะจ่าย เริ่มจ่ายยี่สิบพฤศจิกายนได้ แต่ถ้าวันนี้ไม่มีการประชุมบอร์ดธกส การจ่าย วันเริ่มจ่ายวันแรกนั้นก็จะ ช้ากว่าวันที่ยี่สิบอย่างแน่นอนเพราะในการจ่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะธกสนั้นเขาก็จะต้อง ขอข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จแล้วเขาก็ต้องมาไล่เรียงทำแผนว่าจังหวัดไหนจะได้วันที่เท่าไหร่จังหวัดไหนจะโอนก่อนโอนหลังภาคไหนจะโอนก่อนโอนหลังทำนองนี้เขาก็ได้จัดจะได้จัดทำแผนการโอนพอจัดทำแผนการโอนเขาก็ต้องเสนอเข้าบอร์ดบอร์ดธกสให้อนุมัตินะครับ เพราะนั้นจะต้องบอร์ดธกสจะต้องอนุมัติภายในวันนี้เท่านั้นเสร็จแล้ว ฝ่ายที่ทำหน้าที่โอนของธกสนั้นก็ต้องไปทำระบบโอน ภายในเวลาสองวันให้เสร็จก็คือสิบแปดกับสิบเก้า วันที่ยี่สิบก็โอนได้ เพราะนั้นการที่จะเริ่มจ่ายวันที่ยี่สิบได้จะต้องประชุมบอร์ดธกสวันนี้ แต่ถ้าไม่ประชุมบอร์ดธกสวันนี้จ่ายวันที่ยี่สิบไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าอย่างน้อย พรุ่งนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนก็เป็นวันหยุดเสาร์สิบเก้าพฤศจิกายนก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ สิบแปด สิบเก้าไม่น่าจะประชุมบอร์ดธกสนะครับ ก็ จะเริ่มจ่ายวันที่ยี่สิบได้หรือไม่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ลองคิดพิจารณาเองนะครับ ทีนี้ก็ไปสนใจตรงที่บอร์ดธกสประชุมกันหรือเปล่าวันนี้ ตามข่าวแล้วครับวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆแล้วนะครับ ยังไม่มีสื่อไหนลงข่าวว่าบอร์ดธกสบอร์ดธกสประชุมกันวันนี้นะครับค่ำๆเราจะติดตามข่าวมาอีกครั้งว่าตกลงวันนี้บอร์ดธกสประชุมกันหรือเปล่าครับ ก็แจ้งให้กับพี่น้องชาวนาทราบนะครับ สวัสดีครับ